จะเป็นรถที่สามพี่น้องนี่เนาะสิบรถนี่ก็โอ้ยไล่เติบพี่น้องเอ้ย ไล่ลงมารวยๆแล้วบัดนี้เนาะ อืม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  ไล่เติบเนาะบ่พอเนาะสิบรถเนาะ
ลายลาย
ไล่
ไม่นอนโอ้
โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะ คักแล้วคักแล้ว นี่จะเป็นรถที่สามพี่น้องเอ้ย
เอฟซีเขาเอฟซีใช่ไหม
อืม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 
ยังโจ้ฮะ
มีแต่ว่าเฮาจะถอกขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะทางบ่พรเพิ่นบอกว่าถอกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เอารถ
คนในบ้าน
พอร์ตมาทูมาไถเนาะ
ไว้ใจนะขี่รถเขาเนี่ยเท้าไปตลอดนึ
เอาไปเอาแต่ที่ที่ไปทำ
เขาบอกทามมึงค่ะ
ไก่ใช้
วันนี้บ่แดน แดนเป็นอาทิตย์
แน่นเพิ่นบ่
ฮอดนี่เลยนี่
คือว่าเช้าสิปลุกเพื่อนนี่
เออ
บ่ดินห้วยแล้วนี่นี่ฮอดนี่
เออ
คุมนี่แล้วนะคุณพ่อ เออคุมอะไรเงี้ยจะบอกเอง
พอดีแล้วนี่ครับพอดีแล้วพอเอาไปไปสันไปเลย
ผมอยู่ใช้บ้านนะ
เออ ทำมาเลย
อ๋อเป็นเรือน
ตกตกขึ้นมาตกขึ้นมาเลยเนาะ
โดย
ติด
พอดีแล้วปั๊บไปเลย
เรือนเขาว่านั้น
ตกขึ้นมาตกขึ้นมาแล้วก็ปั๊บ
ในลอย
เออ
ลายเติมเนาะแต่ละรถเนี่ยเนาะ
ลาย
หลาย
โอ
แล้ว
แล้ว
้
โอ้
น้อยเพื่อ
ลายหลี
ลายเลย
คักแลคักแลสวยๆกันไปอะไรพอเอ้ย
ช่วยกันนะช่วยกัน
ตั้งสวยกันดักอันนั้นตั้งสวย
แมน
ได้ช่วยกัน
กัน
ตั้งสวยกันเนาะพอเนาะ
งานมา
โอ้โดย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 พี่น้องเอ้ย อืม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  มีแต่เฮากับสิถามอายอีกเทื่อนึงว่าเพียงนี้และแดนหนาจะเพียงนี้ไปผุด เพราะว่าสิบห้ามาไปสิบห้าพอ ไปผุดสิบแปด
โอ้สิบแปด
โดย
สิบห้าคูณสิบแปด
โดย
อะไรเนี่ยรถจันทร์
อืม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 
นั่นแหละขบวนครับ
ไผเด้นี่น้องพี่น้อง สาวบุญบ่เนาะหรือว่าไผ
เอารถตำรวจไปเฮ็ดงานเขาได้ รถยาวได้มาเนี่ย
ไปได้อายแดนหันเพลงนี้บ่แดน อ๋อเบิ่งคักเด้อขุดใกล้แดนบ่ได้ได้เนาะ
เออ
มาเพราะว่ามั่งมั่งมั่งใกล้แดนเนาะ
ในบ้านในบ้านมาแล้วป่ะยัง
ยังยังยังทาเพิ่นอยู่เด้นี่
มันอยู่เฮือน
บ่าวพรไปเว้ากับเพิ่นแหละแหละ
ไปเอาอยู่ไหม
ไปประสานกับเพิ่นแหละแหละคิดว่า อืมพี่น้องเอ้ย ยังอีกเจ็ดรถเนาะน่าจะหอดผีดอกคิดว่า
เออเออ
เจ็ดรถ
หอดเนาะ เพราะว่าทั้งอีพอเพิ่นก็ตั้งสวยในพี่น้องเพิ่นใช้หลายหลาย
ตั้งสวยเลยกันบ่ฮอดค่ะสาวรถ
โอ้
ตั้งสวยเลย
<laughs> ตั้งสวยเลยโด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 ย เก็บใหม่ออกไอ้แก้วเฮาบัดนี้ ก็เก็บใหม่ออกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยานมันอันนั้นเนาะ
ไปให้งามๆแน่จังหน่อย
ให้มันงามๆหน่อยจังหน่อยเนาะไอ้เนาะโอ้ กงเงินพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าใน TikTok ว่าซื้อก็โลละหลอกละล้าน มาเอาได้ให้ฟรีเลย แม่นบ่ไอ้แก้ว
โดย
โอ้โทษพี่น้องเอ้ย คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่ทางไหนแต่ใช้หอดใช้นี่ ระวังใกล้เขตเด้อไอเด้อ
บ่นี่ก็เพียงเขาขุดซุ่มแล้ววัดแล้วเมื่อกี้นี้
โอ้ยานอันนี้มันใกล้แล้วมันสิยาก
หลังจากที่เพิ่นมาถอกกับโอ้เก็บขี้เหงื่อเลย
เก็บขี้เหงื่อ
ฮอนี่บ่ไอ้แก้ว
ก็ยังบ่ได้วัดในหน้าชื่อที่บรรคุมเขา
ซื้อ
บ่เฮาก็กะ
ขุดนั่นแหละ
ซื้อแล้วให้เราถ่อมๆเขาเด้อ
เอาเลย
เออ
ให้เราถ่อมๆเขาจังหน่อย
บ่วัดลองเบิ่งเมื่อกี้นี่แต่ละเม็ดมีแล้วเด้
อ๋ออืมอืม
เพิ่นซื้อแต่ละเม็ดมาให้นะ
วัดแบบคร่าวๆนะกะว่าฮอนี่เนาะ
อืมอืมอืม
เด้อ
ไปเฮาไปวัดเบิ่งไป
ผมมีแต่ว่าเฮา
วัดแบบขาวๆล่องเบิ่ง
อ่าทั้งนั้นเลยเนาะ
คันมันใกล้นี่บ่ได้ได้อ้ายเอ้ย
บ่วัดแล้วเมื่อกี้นี่
วัดแล้วบ่
เมื่อกี้นี่มันตก นี่ ตอนนั้นสิบห้าเมตร
อ๋อตกในเลย
โดย
โอ้บ่ได้ได้สันคุ้มนี่เฮาต้องขุดเขาได้สังกะสีสิตกดินเพิ่นได้อ้าย สังกะสีเฮาสิตกผีได้ ยันเพิ่นเว้าแม่นบ่พอ
งาน
มันใกล้หน่อยหนึงบ่ได้เฮาต้องขุดเขาอีก
ไกลนี่ สิบห้าเมตรไกลนี่
เออจะวัดเบิ่งแต่พุ่นสิบห้าเมตรฮอนนี้
โดย
โอ้บ่ได้บ่ได้ฉันเฮาแต่ขุดอยู่พี่อ้าย อยู่พี่แหละแม่นบ่พอ
อืม
มันจังสะดวกสบายจังมาเขาสิว่าเฮาอันขุดใกล้เขต
เราสำเขตนั่นนะ
เอาสำเขต เฮาสิตั้งเสาในเขตเลยบ่ได้มันบ่แม่นลักหัวอ้าย
อืม
มันเป็นเฮือนเด้เป็นกระต๊อบ
ตอนตอนนั้นยับเขาในอยู่แล้วพอสิไปเฮ็ด คันว่าเอาเสาเนี่ยมันลักหัวแล้ว
เนาะ
อืม
คันว่าเจ้าใหญ่สุดเลยก็แม่นก็เจ้าจะเฮ็ดนั่นน่ะมันบ่คือน่ะ
แม่น
อืม
เฮาต้องไล่ส่งออกทางดินเพิ่นอีกแม่นบ่
เอออันนี้ต้องให้ให้มันอยู่ในดินเฮา
บ่เอาบ่เอานั่นน่ะ
จังเหมาะสมเนาะ
โดยถูก
เออ
แม้มันจะเหมาะสมแต่ว่าเจ้าบ่เผาขุดก็อย่าบ่เป็นหยัง
อืม
ให้เพิ่นถมที่ดินก่อน
ให้เขาทมอีกจังเขาขุดใหม่
อืม
เออขุดน้ำลังก็ได้
อืม ว่าสิให้ได้อยู่มื้อนี้บ่ได้อยู่ดอกเบิ่งแล้ว
ทั้ง บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่
บ่อยู่ดอกมันน่ะ
กะ
เฮาก็บ่เป็นสร้างอีกมื้อนี้
มันจะมันยากแน่เนาะไอ้แก้วเนาะอืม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 พี่น้องเอ้ยไปไปหาเก็บไม้เก็บตอกบัดนี้ เก็บไปหาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ย่านดินมันลุบมันโน่นบัดไม้มันเน่ามันตายจังหน่อยเนาะ อืมอืมอืมพี่น้อง เนาะ จะได้เก็บออกโอ้โถ มื้อนี้รวดเร็วทันใจพี่น้องเพราะว่ามืองามยามดีคือว่าหั่นแหละ มืองามวันยามมืองามยามดีมือซี่วันสอบมือประกอบวันงามก็ว่าแม่นเนาะ จะรวดเร็วทันใจ
เอาไม้คำหนึ่งเนาะเดือนหกโอ้
แม่นออกมาคำนึงเดือนหกโอ้พี่น้องเอ้ย
พอดีเลย
เราจะเก็บใส่อ้ายเพิ่น
เขตที่ดินเฮาบ่ฮอดพี่เนาะ
โด
ฮอดฮอดฮอด
พอประมาณนี้แล้วว่าวัดลองเบิ่งมันน่ะกะกะ
ฮอดที่ที่ติน
บ่ความหมายว่าเฮาถมดินนี่มันบ่ฮอดพี่
โอ้บ่ฮอดแม่น
บ่มันจะฮอดแต่ทางเทิงอะนะ
เพราะว่ามัน
ยกตัวอย่างไปว่าอะไรหาสมมุติว่ามีงบประมาณอ้ายแก้วเฮาสิเฮ็ดดินก็มีแต่เฮ็ดทางเทิงก่อน
สิบโหลดเนาะคิดว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
ดินให้มันถมบ่ฮอดพี่ได อีกแล้ว มาอีกแล้วเนาะพี่น้องเป็นคันที่สี่เนาะมานี่นี่เด้ คันที่สี่
ไม้แบบนี้เฮาจะบอกออกมันจะหนาวมันจะตายพี่น้องเอ้ย
คันที่สี่แล้วบาด
มันสิเฮ็ดให้ดินลุบ ดินบ่แจบก็ว่าแม่นเนาะ มาใหม่อีกแล้วพี่น้อง อืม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 
คันที่สี่เริ่มมาได้มาไปแล้ว เรือตะหนักตามหลังขึ้นมา
พุ่นเลยไอ้
เอาบอลลุกๆเลยนี่
พุ่นพุ่น
แม่น
โดยโดย เพิ่นว่าทอกเลี่ยนมาเลยเด้
เอาในรถ เสียบเข้าห้อง
อืมเข้าห้องไปแล้วนะ
ถอกถอกงับไปพุ่นในเลยอย่ามันใกล้เขตได้ไอ้
เออ
ใกล้เขตบ่ได้ได้เนาะอีพอเนาะ
โอ้ ไม่หมดแล้ว บ่ได้ว่าแท้กันใช่ไหมว่าช่างบัวนี่
ก็ยังมีรถทูอยู่หรอวะ
นี่นี่
เออ กระทู้ขึ้นมาขึ้นก็ได้เนาะ
ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลยซื้อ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  มามา เออ กูก็บอกเช่ากูเช่า พอพอพอ พอ
ไล่เติบพี่น้องเอ้ยขั้นที่สี่นี่ก็ ถือว่ายังหอดที่ดินอยู่เทิงเนาะ โอ้ อ๋อโทคัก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 พี่น้อง คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โท ว่าสิได้ปลูกผักปลูกหญ้ามื้อนี้ก็บ่ได้ปลูกพี่น้องเฮาจะได้ช่วยอ้ายเก้วเพิ่นเก็บไม้เก็บตอกเนาะ สถานที่บ่อนอยู่บ่อนเช่า
มีแต่ปั่นรถถีบอย่างเดียว
ออกกำลังกายอย่างเดียวนะ
มีลูกสองลูกสามเลยพี่น้องเอาเบอร์นี่ห้วย ตายดอก
มัน สดไอ้ซอย
บ่ได้ไปเที่ยวสดล่ะ สดเที่ยว
จะได้เก็บออกหมดพี่น้องเอ้ย มันถึงจะง่ายเนาะ
โดย
เป็นไดดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแห้งเนาะ
โดย
อืมบ่าวสัญญานี่ก็ดีใจ
โดย
เห็นอ้ายได้ส่ำนี้ก็โอ้ยสาธุเนาะ
โดย
จากได้ก็ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี
โดยที่เมตตาและก็สงสารอ้ายเก้วเนาะ
โดย
อืมคัน
ถ้างั้นแล้วสิหาเองก็บ่ได้ละ
โดยคันบ่มีผู้ใหญ่เฮาบ่ได้ได้ปานนี้ได้แม่นบ่อ้าย
โดย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย คันบ่มีผู้ใหญ่ช่วยเพิ่นก็บ่ได้ถึงขนาดนี้แหละพี่น้อง
โดย
จักสิไปหาไสแหละเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อันนี้ได้เพิ่นช่วยนี่ก็โอ้ยส่ำนี้ก็สาธุบุญขับบุญชูเนาะ
โดย
บุญนำพาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำให้ได้หลายๆเนาะ
โดย โดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ให้ได้กว่านี้อีก
ให้ได้กว่านี้อีกให้ได้กว่า
โดย
สิบเท่าเท่าเท่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เห็นอ้ายได้ก็ดีอกดีใจนำเนาะ ถึงว่าสิบ่แม่น
จะได้เยอะก็เรื่องปะ
เงินเฮามาถมก็อย่าพี่น้องเนาะก็คือทางทีมงานเฮาถมเฮาก็ดีอกดีใจนำเพิ่น
ตะแล้วเยอะ ยามตะเนี่ยประเทศเนี่ยเชื่อเด้อ
อืมอืมอืม
เออ จากกันอ้อนอ้อนวันเตียก็ไปโกง ไว้บนสตัวแบบเลย
เออเขาก็
อืม
มีแต่ต่อไปนี่ก็ขั้นตอนอัน ว่าง่ายๆว่าดินนี้ยังบ่ทันได้ซื้อก็ว่าแม่นได้
ครับ บ่มีบ่มีปืน
เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ว่าว่าง่ายๆว่ายังบ่ทันได้ซื้อก็แม่นได้เพราะว่าอันเขาเจ้าของดินสิมาจักหน่อยแต่ว่ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ยังยังบ่ได้เฮ็ดบทบันทึก
ยังบ่ทันได้เฮ็ดบทบันทึกมาถมก่อนแหละพี่น้องเพราะว่ารวดเร็วเนาะ
มาทำก่อนแล้ว โดย
คันเจ้าของดินว่าบ่ขายนี่แห้วเลยเฮาเนาะ
ทางตอยทางลองเนาะ
โอ้ยทั้งอันเจ็บทั้งเหม็นเลย เออ เจ้าของดินเห็นอันทมลายแล้วเพิ่นว่าอุ้ยเฮาบ่ขายเด้อว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมาแล้ว
สิฮุบดินออกก็บ่ได้บ่พรหัวเลย <laughs> หนักเลยเนาะบ่พรว่าซั่นเนาะ
ขอขอขึ้นราคาอีกเด้อ
เออขอขึ้นราคาอีกซั่นค่อยบ่ขายว่ะ อืมอันนี้ก็เว้าลิ้นเว้าหัวพี่น้องเนาะอ้ายแก้วเนาะคำบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวเพิ่นว่าสิบสี่ล้านบ่
แมนแต่ถ้าเขาขึ้นอีกเดชมันสิมาแล้วนี่
เพิ่น เพิ่นขอขึ้นสิบห้า สิบหกนี่เพิ่นว่าคันบ่ได้สิบหกเฮาบ่ขายของเห็นทมทีแหละเฮาสิหัวบ่ให้เว้าอีกพี่น้องเอ้ย คักๆพี่น้องทางอันทีมงานเว้าสัญญาเนาะก็คือบ่าวลาวบ่พร แล้วก็หลายๆคนพี่น้องอันคือทมทีแล้วแหละแต่ว่าทียังบ่ทันได้จ่าย ค่าทียังบ่ทันได้จ่ายเนาะ
เออพอได้ตกลงอีกหนึ่งมา
อืม
เงินที่ยังไม่ได้จ่ายมา
เงินท่านได้จ่ายแต่เอาดินมาถมก่อนเนาะ
ก็นั่นแหละ
เพิ่นขอที่ดินคืนนี้แห้วเลยเนาะอ้ายน้อง
เฮลกลายมาเฮล
<laughs> โอ้คักอะไรพี่น้องเอ้ย อืมเอาตั้งเว้าลิ้นว่าหัวอะไรพี่น้องแต่เพิ่นบ่เฮ็ดดอกเพิ่นก็ อัน ว่าง่ายๆว่าเพิ่นก็ มากับนายบ้านเนาะ เพิ่นก็บ่เปลี่ยนแผนดอกพี่น้อง
อายเสียลงมุงใดบอกเด้อ
โอ้โดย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 
ดินเนี่ยเขาเจ้าบอกว่าเอาลงมุงใดให้บอกเขานั่นน่ะ
เฮาบ่อยากให้มาพี่บ่ได้เฮาอยากให้ยับมาอีกเฮาอยากใกล้ทีหั่นอ้าย ใกล้ทีแล้วมันยากได้
นั่นแหละ
แม่นใกล้ทีแล้วมันยากพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาสิลง ลงทางนี้เนาะบ่พอเนาะ อย่ามันใกล้ทีหั่นนะ ให้ลงนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละสถานที่ น่าจะแม่นหม้องนี้ มันใกล้ทีแล้วมันจะยาก เพื่อเพิ่นสิดุดขึ้นมาอีก ทางนี้พอเพิ่นฮู้ดีแล้วเนาะเงือกหัวเสียแล้วพี่น้องเอ้ย อีกนิดนึงโอเคพอ
นี่แต่นี่ค่าชุดกาแฟ
พอบัดนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
จับเดี๋ยวเอานี่ เบิด นี่เดี๋ยว
ลงมาแล้วพี่น้องพูดใหญ่ๆลงมาเนาะ อืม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  หนึ่งสองสามสี่ห้าจะได้หารถเลยพี่น้องนี่เนาะ ยังอีกหากานาจะเสร็จสิ้น ในการทมเพื่อนอ้ายเก้วพี่น้องเนาะ ก็คืองบประมาณใดแต่ซ้ำนี่ทั้งเบาลาเบาพรว่าพี่น้องคันผู้ใดอยากช่วยเพิ่นเนาะ ก็ติดต่อมาได้หรือว่าติดต่อหาเบาสัญญาก็ได้หาทีมงานก็ได้พี่น้องเนาะ ทั้งทีมงานเบาสัญญาก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ลายเนาะใหม่เนาะไอ้เนาะ อืมนี่พี่น้อง เนาะ จะลาย เราจะได้เก็บเบียดช่วยอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ทางอ้ายเพิ่นก็เอามาเนาะ เพราะว่ามันต้องไม่ติดมานำเนาะอ้ายติดไม้ติดมือมานำเนาะแต่ละรถเนาะ
โดย
ไม้บ่ใหญ่ก็เป็นไม้น้อยเนาะ
แม่น
เอา
ถ้าบ่ติดรถมาก็บ่เป็นไปบ่ได้ดอก
แม่นโดยโดยโดยเป็นไปบ่ได้แม่นคืออ้ายเพิ่นว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากจากพี่จากน้องบ่าวสัญญาก็บ่มี หยังหลายพี่น้องมีแต่คำอวยคำอวยชัยอวยพรให้ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่อ้ายๆที่เบิ่งคลิปนี้เนาะ หรือว่าไผก็แล้วแต่พี่น้องเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวสัญญาก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้บุญค้ำนำสู้ขอให้ร่ำให้รวยช่วยอ้ายเก้วซ้ำนี้ก็ขอให้ได้ยิ่งกว่านี้พี่น้องเอ้ย สาธุ